สวัสดีครับ ผมชื่อก่อเกียรติวิลาศรีครับ ชื่อเล่นชื่อโก้ อยู่ในตำแหน่ง Network Engineer ครับ ทีม Network Planning and Design ผมดูแลในส่วนของระบบโทรศัพท์ Voice over IP ของธนาคาร ตั้งแต่ Contact Center นะครับ แล้วก็มีระบบโทรศัพท์ของสาขากว่า 400 แห่งทั่วประเทศครับ ผมดูแลในส่วนของตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการ support การใช้งานของผู้ใช้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยพยายามทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับคนอื่น ให้อยู่ในเวลางานครับ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งไปจนถึง 5 โมง บางทีเราก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามที่เราคุยงานด้วยเนี่ยเขาจะสะดวกคุยกับเราหรือเปล่า เพราะว่าเป็นการคุยผ่านออนไลน์ครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีก็คือทำให้เราเป็นคนตรงต่อเวลา แล้วก็มีการวางแผนการทำงานล่วงหน้า แรงผลักดันในการทำงานของผมเนี่ยเนื่องจากเนื้องานของผมมีความท้าทายอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนการเล่นเกมปริศนาไปเลย จะต้องแก้ไขปริศนาไปเรื่อยๆ และเมื่อเราแก้ปัญหาได้เนี่ยเราก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีแรงผลักดันในการแก้ปริศนาถัดๆไปครับ นอกจากตัวเนื้อหาของการทำงานแล้วเนี่ย ผมยังได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ในด้านชีวิตส่วนตัวด้วยครับ เช่น ในด้านการวางแผนการเงิน อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องขั้นตอนการทำงานในองค์กรใหญ่ๆครับ กว่าจะได้ออกมาเป็น Product หนึ่งหรือว่าบริการหนึ่งเนี่ยค่อนข้างมีความซับซ้อน แล้วก็ผ่านการคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนพอสมควรทำให้เราเป็นคนที่มีความรอบคอบและมีความละเอียดมากขึ้นไปโดยไม่รู้ตัวเลยครับ นอกจากนี้ธนาคารกรุงเทพยังมีการพัฒนาศักยภาพของพนักงานในด้าน Soft Skill ด้วยครับ ทางธนาคารเนี่ยมีการออกแบบโปรแกรม BBL Learn ให้พนักงานสามารถเรียนรู้เนื้อหาต่างๆ นอกเหนือจากงานได้ตามความสนใจของตัวเองเลยครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านให้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบัวหลวงนะครับ ที่นี่มีความท้าทายใหม่ๆรออยู่เยอะเลยครับ รับรองว่าทำงานไม่มีเบื่อแน่นอนครับ
Wave Beats Music.